สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาตลาดตลาดอะไรนะเนี่ย
ตลาดสมบูรณ์ค่ะ
ตลาดสมบูรณ์จังหวัด
ลำปาง
ลำปาง วันนี้ยายพินมาซื้อลูกฟัก อันนี้ลูกลูก
ลูกฟัก
ลูกควัก
ฟักลูกเล็ก
ฟักลูกเล็ก เอาลูกเนี้ย ลูกนั้น ลูกนั้นกี่บาทอะ
เหมือนกันสิบห้าบาทเหมือนกัน
เอาเอาสองลูกเลย
ไม่กี่อย่าง
เอาไปต้มจืดได้เนาะ ข้ามถนนมายายพินมากินข้าว อาหารตามสั่งตรงฝั่งขนนหิวมากจะไปเดินทางไปนู่นจังหวัด จังหวัดเชียงใหม่
กินจังหวัดไหนอ่ะ
อันเนี้ย
สามสิบ
สามสิบยี่
ห้าสิบพอดี
ห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นตลาดเช้านะ
ตลาดเช้าสมบูรณ์
ตลาดเช้าสมบูรณ์ มีของชาวบ้านมาขายเยอะมากเลย เดี๋ยวยายพินซื้อร้านแรกข้ามมาเจอร้านแรกซื้อก่อนเลย กล้วยหอมน้อย
ไหนเนี่ย หอมน้อยยี่สิบค่ะขายถูกๆค่ะ
มีของชาวบ้านชาวบ้านโหหน่อไม้เผาดีจังหน่อไม้ปิ้ง
ไม้เผามัดละสองห้าบาท
สาวห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ โหผัก เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
มีอยู่นะเอากี่มัด
จ้ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ น่ากินอยู่นะ ไอ้นี้ดอกอะไร ผักกาด ผักกาดหิน เดี๋ยวแวะมาแป๊บหนึ่งเดินกลับ แล้วนี้ดอกผักปัง จ้ะ
เอาอะไรดีคะพี่
จ้ะเดี๋ยวก่อนจ้ะแป๊บหนึ่ง อันนี้หน่อไม้
หน่อไล่ไหมคะ สองห้าบาทพี่คู่สี่สิบห้า
จ้ะ จ้ะ
โลนึงนะคะ
จ้ะ แป๊บหนึ่ง เดินไปนี่จ้ะ มีลูกลำไย เดินหาว่ามันมีอะไรแปลกๆแป๊บหนึ่ง อุ้ยน้อยหน่าน่ากินจัง
เออก็กินส้มตำมันก็เจ็บกว่าเขาบีบ บนน้ำบนโน้
เห็ดกระด้าง เฮ้ยนอกต้นไม้ก็มีขายนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าฟักแมว
ไปบ้านไปสวนพุ่น
หน่อไร่
สดสงสารแม่ค้าเหรอ
เห็ด เดี๋ยวถามก่อนอันนี้มันอะไรอ่ะ
ไม้ไม้ดัง ผิงอันยอ
ที่จุดไฟใช่ไหม
เออไม่ไม่ใช่ใช่
มัดเท่าไหร่อ่ะ
มันละสิบบาทค่ะ
ไม้ดังไฟ เอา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 
ไม้น้ำมันเนี่ย
เอาสองมัด
ไม่เกียก
ไปเก็บ
เกียกเกียก
เอาอันนี้สองมัด แล้วก็ ไหนหนาอุ้ยเมื่อกี้ซื้อตรงนั้นแล้วเนาะ
เดี๋ยว
ขายไงอ่ะ
อันนี้ห้าสิบบาท
อืม เอาดีเปล่าวะเนี่ย โลหนึ่งห้าสิบบาทนี้ป่ะ กระท้อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่งดูก่อน
นี่นี่สามสิบ
จ้ะ อันนี้ในหนาน่ากิน
ไม่หนาหนัง เป็นหนัง
อ่ะโอ๊ยยกไม่ไหวอึ๊บ อ่ะ ไอ้เมื่อยขา อ่ะมีอะไรขายอีก
ปลาไหลปลาขาว มีหอม
เราเดินหาไปเลยต้นไม้ก็มีขายนะ
มีแกะแล้ว
มีต้นไม้ มีผักมีเบี้ยผัก จ้ะ
มาดูก่อนได้นะเจ้าครับมะเขือก่อน
จ้ะ เบี้ยมะเขือและโก
ยายเข้าไปกาดนะ เข้าไปในกาดนะ
โอ้ปลาตะเพียนดูตีดีจังเลย และอีนี้อะไรเนี่ย
น้ำปูค่ะ
เอาไปทำอะไรกินได้บ้าง
ยำหน่อไม้ตำน้ำพริก
เหมือนเหมือนน้ำปลาร้าไหม
เหมือนน้ำปลาร้าถ้า
และแพงไหมอย่างเงี้ย
ห้าสิบบาท
อืมเดี๋ยวถามลูกชายแป๊บเดี๋ยวคนเดินตามมา
ค่ะ
เอางั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนะ ได้แล้วอยู่
อันนี้พอดีร้อยหนึ่งพอดี
พอดีร้อยหนึ่งโอ๊ยปวดขา อ่ะไอ้จ้ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีคนช่วยถือมา ได้แล้ว โอ้หน่อไม้อันนี้น่ากินจังเลยเนาะ
ไปแกงในกองยี่สิบบาท
เดี๋ยวก่อนหน่อไม้ไร่หน่อไม้ป่า หนังควายมัดละยี่สิบถุงละยี่สิบจ้ะ จ้ะ
สามพันห้าสิบ มีไลฟ์สดด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ ถ่ายถ่ายลง ยูทูบ จ้ะหน่อไม้ แล้ว
เอาจะขายเต้ากาด
แต่ลูกชายยังไม่มารับ เห็ดกระด้างเห็ดเอื้อง ฝรั่ง บักเขียบ ซื้อมาตรงนู้นต้องถุงนึงแล้วไม่ทันเห็นกี้นี้
เดี๋ยวอันเดียวห้าบาทเอาไปเลย
ชอบกินอยู่
ฮะ กินได้เลย
เยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง <laughs> ไหนหนาซื้อตรงนู้นไปมั่งแล้ว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ยำไงมายำไง
ผักคะน้า เอาอะไรดีอะไรดี น่ากินอันนี้ควักแมวหรือเปล่าไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง ไหนหน่าน่ากินจังเลยฉันซื้อเยอะเมื่อกี้มีอีกร้านหนึ่งสิบห้าบาท
ไหนเนี่ยโลสิบห้าบาทอ่ะ
ไม่ใช่นี่นี่ดูเนี่ยมาเดี๋ยวแป๊บนึง ไหมเนี่ย
ยี่สิบบาท
เอาไปใส่แกงเปิดหน่อไม้เนาะ
นั่นแหละ
เอาใส่ไปด้วยจ้ะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไอ้ไผ่ค่ะ ดอกไผ่
อ๋อ อุ้ยเสียดายอันนี้ ก็เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนจ่ายไป ก็จ่ายอีกยี่สิบเนาะ
ยังไม่ได้จ่ายสักอันเลย
ยังไม่ได้จ่ายสักอันหนึ่งงั้นโกงคนแก่แล้วแป๊บหนึ่งนะ กลับไหนหนานี่ไงนี่อีกกอง
สี่สิบใหญ่
ฮะ
ไม่ละสี่สิบเลย
สี่สิบ
จ้ะ
และอีนี้ดอกงิ้วอุ้ยเสียดายอึ่งจังเลยอึ่งสดๆอ่ะอันนี้อันนี้กี่อันนี้เท่าไหร่อะ
แปดสิบ
แปดสิบสองไม้สามไม้ทำไมตั้งเยอะล่ะเอาอันเนี้ยกองหนึ่ง ได้แล้วอึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้จะแปดสิบอันนี้
อันไหนอันไหนแปดสิบคิดดีๆนะ
อันเนี้ย สี่สิบอ่ะจ้ะ
อันนี้ไม้หนึ่ง
เจ้า
สี่สิบ
เจ้า อันนี้มันไม่ห้าสิบนี่มันหนัก
อ๋อ
นี่ร้อย
อันนี้ร้อยหนึ่ง
เจ้าไม่ละห้าสิบ
ไม้ละห้าสิบเอานี้ร้อยหนึ่ง
เอานี่ละสี่สิบ
สดสี่สิบไม่เอาไม่มีอะไรแช่
<laughs>
อืม อันนี้ข่าหรืออะไรนะทำไม
ค่ะ
ข่าเหลืองเหรอ สีเหลืองหรือสีเหลืองหรือสีขาวเนี่ย
ค่ะ ขาว
เหรอ
เหลืองขาว
อ่ะ นี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าไปเลี้ยงหรือว่า
เออไอ้
อึ่งภูเขา
อึ่งปลา
อุปา
อืมฝนมันตก
อุ้ยแล้วทำไมทำมันตายหมดเลยล่ะ
ฆ่ามันกะ
อื
ฆ่ามันไปแล้วเขาบางคนเขาขี้ข้างฆ่าหรือฆ่ามัน
ม อืมไอ้นี่มะเขือ มะเขือเขือกรอบ
เสือกอบ ทำน้ำพริก
น้ำพริก ขอลูกหนึ่งได้ไหม
เลยเอาไปเลย
จะเอาไปทำพันธุ์
เออเอาเลยเอาที่มันเป็นไหนก็
เนี่ยจะเอาไปเพาะเอาเม็ดมันเนี่ยจากเหลืองๆเนี่ยขอนะ
นี่นี่ไปเอาเลย
จ้ะขอบคุณมากจ้า จ้ะแม่ค้าน่ารักมากเจพินได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหนูขอถ่ายไปลง YouTube นะ โอ้ปลาก็น่ากิน ยายพินชอบกินมากเลยนะต้มอึ่งไปใส่ใบมะขามอ่อนนะเนี่ยโอ้โหเนี่ย
เจ้า
อึ่งอ่างกับอึ่งอึ่งอันเนี้ยเขาเรียกอึ่ง
อึ้งเข้า
อึ่งเผาอึ่งเข้าอึ่งเผาเนี่ยอึ่งอ่างมันจะเป็นลายข้างๆจ้ะแต่ถ้าอึ่งนี้จะไม่มีลายจ้ะ
โคกเนี่ย อะไร โคกนะโคก
อึ่งโกก ดีนะที่แวะเข้ามาเดี๋ยวพินจะไปเชียงใหม่จ้ะ
เจ้า
มาจากลพบุรี
<laughs>
<laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากจ้า
จะลืมพักเถอะไปลืมพัก
จ้ะ แม่ค้าน่ารักมากเดี๋ยวขอถ่ายนิดนึง ยายพินเหมาหมดเลยจ้ะที่ย่างแล้วสดๆก็อยากได้อยู่นะแต่ว่าหนูไม่มีไอ้นี่ไง
ไม่มีไม่มีที่เก็บเนาะ
ไม่มีที่เก็บ
สามสิบของเจ้า
ขอบคุณมากจ้ะเด็ก ชอบกินจ้ะ
ฝนมันตกครึ่งมัน
ปะ อ๋ออึ่งมันออกเยอะเนาะหน่อไม้ก็เยอะจ้ะที่เนี่ย ปะ